สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามีเนื้อหาดีๆ อยากจะมามอบให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นั่นก็คือการสื่อสารกับจักรวาล การสื่อสารกับจักรวาลเป็นแนวคิดที่หลายคนสนใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องของพลังแห่งการดึงดูด ต่อไปนี้คือวิธีการที่คุณจะสามารถใช้ในการสื่อสารกับจักรวาลได้อย่างละเอียดและเข้าใจง่าย ถ้าพร้อมกันแล้ว มาฟังไปด้วยกันเลยค่ะ 1. กำหนดความตั้งใจของท่านอย่างชัดเจน เริ่มต้นด้วยการรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากจักรวาล การกำหนดความตั้งใจที่ชัดเจน และเจาะจงจะช่วยให้คุณสามารถส่งพลังงานไปในทิศทางที่ถูกต้อง 2. ใช้การสร้างภาพในจิตใจ หรือการจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการในรายละเอียดต่างๆ แบบที่คุณต้องการเห็นภาพชัดเจนว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้น คุณต้องการแบบไหน เห็นภาพ เชื่อมั่น แล้วก็เห็นความสำเร็จของคุณนั้นเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว 3. ฝึกการแสดงความกตัญญูรู้คุณ แสดงความขอบคุณต่อสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน การรู้สึกขอบคุณจะช่วยเพิ่มพลังบวกและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณได้ง่ายขึ้น 4. การทำสมาธิและการหายใจลึกๆ ช้าๆ ใช้เวลาเงียบๆ ในการนั่งสมาธิและหายใจลึกๆ เพื่อเชื่อมต่อตัวเองกับจักรวาล การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณเปิดใจรับพลังงาน และแรงบันดาลใจใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น 5. เขียนบันทึกถึงจักรวาล ลองเขียนข้อความถึงจักรวาลว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ และแสดงความรู้สึกที่คุณมีเมื่อคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว การเขียนจะช่วยให้ชัดเจนในความตั้งใจและความปรารถนาของคุณที่ชัดเจนเป็นภาพ สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก ความนึกคิดและอารมณ์ของคุณ 6. ให้ความสำคัญในการฟังให้มากขึ้น บางครั้งจักรวาลตอบสนองผ่านสัญญาณหรือสัญชาตญาณของเรา การฟังในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว และการเชื่อในสัญชาตญาณจะช่วยให้คุณเห็นแนวทางที่ควรทำในชีวิตของคุณ การสื่อสารกับจักรวาล เป็นเรื่องของการเปิดรับพลังงานบวก และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับสิ่งที่อยู่ภายนอก อย่าลืมว่าการสื่อสารนี้ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำเพื่อให้ความปรารถนาของคุณนั้นกลายเป็นจริง ท่านผู้ชมก็ได้รับฟังไปแล้วนะคะว่าการสื่อสารจักรวาลแล้วมันทำได้ 6 ขั้นตอนดังที่กล่าวมานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเอาลองไปฝึกหรือไปปรับใช้กับตัวเอง หากได้ผลลัพธ์อย่างไรแล้ว กลับมาเล่าให้ฟังใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป สุดท้ายนี้ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์อยากจะแนะนำสิ่งดีๆที่อยากจะมอบให้ทุกๆคนคือ อีบุ๊กไอเดียอาชีพทำเงิน ที่รวบรวมอาชีพมากกว่า 40 อาชีพไว้ในอีบุ๊กเพื่อให้ท่านเอาไปเรียนรู้และปรับปรุงวางแผนอนาคตว่าลูกหลานอนาคตอยากจะทำอาชีพอะไรที่มันสอดคล้องกับโลกที่มันเปลี่ยนไป อีบุ๊กราคาเพียง 199 บาท สนใจสแกน QR Code ทัก LINE แอดหรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพดึงดูดเงิน 10 ล้านสร้างได้ด้วยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ สวัสดีค่ะ